สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Blade and Soul นะครับผมหรือ BNS Thailand นะครับผมก็วันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการเซต macro นะครับสำหรับ Archer สายอินทรีสุริยันนะครับผมด้วย เมาส์ FANTECH X15 นะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมวิธีการเซต macro กันนะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม FANTECH X15 นะครับผม Phantom นะครับสามารถ macro ได้นะครับแล้วก็ macro ได้ถึง 7 ปุ่มนะครับผมเป็น RGB Color นะครับผมแล้วก็รองรับการคลิกเนี่ยถึง 10 ล้านครั้งนะครับผมรับประกัน 2 ปีด้วยนะครับเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมนะครับผมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นระบบ Optical นะครับผมแล้วก็มี ลูกตุ้มนะครับถ่วงอยู่ประมาณ 18 กรัมนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเมาส์ที่แบบว่าเบาๆหลงเหลงจนเกินไปนะครับก็บอกเลยว่าอันนี้นะครับแล้วก็ผมบอกไปหรือยังว่ารองรับการกดถึง 10 ล้านครั้งนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนี่นะครับผมนี่อันนี้เป็นด้านข้างนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลังเห็นไหมครับผมนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านทางซ้ายนะครับผมแล้วก็ตัวสายนะครับผมตัวสายเนี่ยเป็นสายถักนะครับ เป็นสายถักนี่ครับลองดูนะครับเต็มๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงลูกกลิ้งเนี่ยเป็นแบบยางกันลื่นด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถรองรับการกดอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็จะมีปุ่มทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมบอกว่า macro ได้ทั้งหมด7ปุ่มนะครับนี่1 2มีด้านข้างนะครับผมที่เราสามารถใช้หัวแม่โป้งกดได้นะครับแล้วก็ข้างบนนะครับเราสามารถปรับ DPI ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในโปรแกรมนะครับกดบวกมันก็จะเพิ่ม DPI ขึ้นไปเรื่อยๆตามที่เราเซตไว้กดลบมันก็จะลดลงมานะครับผมและปุ่ม DPI ก็สามารถเอาไปเซตเป็น macro ได้แม้แต่ลูกกลิ้งนะครับเลื่อนขึ้นก็ได้นะครับเลื่อนลงก็เซตเป็น macro ได้กดก็ยังเซตเป็นได้นะครับผมแล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาก็เซต macro ได้ทั้งคู่นะครับผมนี่เลยนะครับผมตามนี้นะครับยังไงก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับสำคัญตรงที่สินค้าของ FANTECH เนี่ยเขารับประกัน2ปีแถมเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ไปนะครับนี่ นะครับผมก็เป็น Archer นะครับผมอยู่ในเกม Blade and Soul อย่างที่ผมบอกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป เข้าที่ลานฝึกกันเลยดีกว่านะครับ F3 ชูแวบ ซึ่งสายนี้เนี่ยผมมาลองยิงดูหลายครั้งแล้วนะครับก็คือการที่เรายืนยิงอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะสามารถทำ damage ได้ช้ามากนะครับผมแล้วก็ macro เนี่ยจะไม่แสดงผลมากนะครับการใช้ macro นะครับกับพวก สายอาชีพต่างๆเนี่ยไม่ควรใส่เกิน3ปุ่มนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะแย่งกันกดจนเกินไปครับมันจะทำให้เราเนี่ยยิง skill ไม่ค่อยจะออกนะครับผมแล้วก็สำหรับสายอินทรีสุริยันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายืนยิงเฉยๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าจะทำ damage ได้ช้ามากเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงผมขอเปิดโปรแกรม macro ขึ้นมาก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โปรแกรม macro อยู่ไหนวะ อันนี้ครับผม ชูแวบ นี่ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัว โปรแกรม macro ของเมาส์ตัวนี้นะครับผม FANTECH X15 นะครับผม Phantom นะครับหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการเซตนะครับมีฟังก์ชันให้เราเซฟเนี่ยโหหลายโหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับสามารถเซต macro ได้ทั้งหมด7ปุ่มนะครับตรงนี้เป็นปุ่มที่ผมบอกนะครับเนี่ยไอ้ปุ่มตรงนี้นะครับบวกลบนะครับเราสามารถเซตได้เลยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับถ้าเรากดบวกดูนะเห็นป่ะมันจะเลื่อนเห็นป่ะบวกบวกบวกเนี่ยเมาส์มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเราก็กดลบลงมานะครับให้อยู่ในตรงที่เราสามารถ ใช้ได้ที่เราถนัดนะครับผมแล้วก็หน้าที่2เนี่ยก็จะเป็น ฟังก์ชันในการเซต macro นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็นเกี่ยวกับพวกระบบไฟต่างๆนะครับต้องการให้มันกระพริบกระพริบค้างหรืออะไรเนี่ยตรงนี้ไปกดเล่นกันเอาเองได้เลยนะครับผม ผมก็ไม่ต้องแนะนำให้ดูนะครับวิธีการเปลี่ยนไฟเนี่ยน่าจะถนัดกันอยู่แล้วนะครับโอเคเรามาดูวิธีการเซต macro เลยนะครับผมวิธีการเซต macro เนี่ยง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ทำกันเป็นนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะใช้ปุ่มคลิกขวา F แล้วก็4นะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผม delete ออกเลยอ่ะ ตอนนี้ผม delete ไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่เลยเอาชื่อ macro ว่าอะไรดี เงาะแล้วกันนะครับผมเงาะ Channel นะครับผม แล้วเราก็กดที่ตรงคำว่า new นะครับพอกดคำว่า new ปุ๊บเนี่ยก็จะมี list รายชื่อ macro ขึ้นมานะครับผมโดยเมาส์ตัวนี้เนี่ยเรายังไม่จำเป็นต้อง add คลิกขวากับคลิกซ้ายนะครับให้เราเอาปุ่มอื่นก่อนนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าให้ใช้อะไรนะครับคลิกขวาใช่ไหมครับแล้วก็ F แล้วก็เลข4นะครับผมโอเคดังนั้นเรากดที่คำว่า record นะครับแล้วเราก็กด F กับเลข4นะครับแล้วก็กด stop แค่นี้นะครับผมส่วนวิธีการ add คลิกซ้ายกับคลิกขวานะครับให้เรากดที่อันบนสุดนะครับผมต้องการจะเอาคลิกขวาไว้ก่อนให้เราคลิกขวาครับแล้วก็เลือกอันนี้ครับ add forward นะครับก็คือให้มันอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็เลือกที่ คลิกขวานะครับให้กด up นะครับผมพอกด up เสร็จก็ขึ้นไปที่อันบนสุดนะครับแล้วก็ add forward นะครับคลิกขวาแล้วก็ down นะครับก็คือการกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยนะครับแค่นี้เองแล้วก็ระหว่าง loop เนี่ยผมจะให้มันอยู่ที่10นะครับ 10 ms ก็คือเราก็คลิกขวาครับแล้วก็เลือกอันนี้นะครับผม modify delay นะครับผมปุ๊บ ตรงระหว่างทางเชื่อมนะครับเนี่ยทางเชื่อมของ3ปุ่มนะครับผมจะใส่ไว้ที่10นะครับแล้วก็การกดคลิกขวาเนี่ยแน่นอนผมก็ใส่ไว้ที่10เหมือนกันนะครับ10นะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ย15นะครับ เลข4เราไม่ต้องการให้มันรัวเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะไว้ประมาณนี้แล้วก็คลิกปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้เนี่ยคือปุ่มที่แบบว่าเมื่อเรากดค้างไว้นะครับแล้ว มันจะทำงานพอเราปล่อยปุ๊บมันจะหยุดทำงานทันทีดังนั้น macro ไม่ควรที่จะกดค้างยาวๆนะครับควรจะต้องกดปล่อยกดปล่อยนะครับมันจะต้องอยู่ที่จังหวะ skill แล้วก็การเล่นของคุณด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นโหมดแบบ สมมติว่าคุณต้องการให้มันทำครั้งเดียวคุณกดปุ๊บอ่ะมันก็จะทำแค่ชุดเดียวถ้าสมมติว่าคุณใส่100เงี้ยมันก็จะกด100ครั้งมันจะกดทั้งหมดเนี่ยคลิกขวา F4 เนี่ยทั้งหมด100ครั้งแล้วถึงหยุดนะครับดังนั้นก็เล่นแบบนี้นะครับแล้วคุณก็กด save ด้วยนะครับอย่าลืมกด save นี่ save แล้วก็ apply นะครับ ดังนั้นทีนี้เราก็มาดูครับว่าเราจะเอาใส่ไว้ปุ่มไหนนะครับเนี่ยเราเลือกเลย ถ้าคุณอยากจะเอาไว้คลิกซ้ายคุณก็กดที่อันนี้นะครับ อ๋อไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไว้ที่คลิกอะไรดีคลิกขวาแล้วกันคุณก็กดที่อันนี้แล้วคุณก็เลือกที่ macro แล้วก็ใส่ชื่อนะครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ที่ปุ่มเลข5นะครับใช้หัวแม่โป้งกดผมถนัดกว่านะครับแล้วก็เลือกที่ macro แล้วก็เลือกเงาะนะครับผมปึ๊บกด Apply แค่นี้เองครับมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ในเกมเป็นยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับวิธีเซตของผมเนี่ยผมก็ ใช้สายนี้นะครับผมนี่ใช้สายนี้เลยนะครับ จริงๆบางคนบอกว่าอันนี้จะดีกว่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยสามารถเก็บ stack เลข3กับเลข4ได้ใช่ไหมครับแต่ว่า ผมคิดว่า ใช้อันเดียวดีกว่าครับคือ skill เลข4นะครับมันจะดีกว่านะครับก็คือใช้อันนี้แล้วไม่กระเด็นด้วยเพราะว่าเวลาเรายิงแล้วกระเด็นยิงแล้วกระเด็นเนี่ยมันทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่คือที่ผมเซตเอาไว้ ปั๊บเดี๋ยวขอลองก่อนนะครับผม โอเคนะครับเข้าใจละ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกให้กดคลิกขวา แล้วก็ F แล้วก็4นะครับนี่คือจำเป็นมากนะครับสำหรับสายนี้บางคนบอกว่าเนี่ยยืนยิงเฉยๆก็ได้ นะครับมันจะดูเหมือนเร็วกว่าก็จริงแต่คุณอย่าลืมว่าการกด F ของสายนี้ต้องกดเร็วมากนะครับซึ่งคุณไม่ทันหรอกเห็นป่ะเนี่ย เห็นป่ะบางครั้งเนี่ยเวลาคุณกด QE หรืออะไรพวกนี้ครับผมมันจำเป็นที่จะต้องกด F อย่างไวเช่นถ้าเกิดว่าคุณกดตรงนี้ปุ๊บคุณก็ต้อง F ทันทีถูกป่ะมันถึงจะยิงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ macro นะครับ มันก็จะทำให้คุณกดช้าขึ้นนะครับ ซึ่งในระบบบางโหมดเนี่ย มันก็มีระบบกดแบบโหมดง่ายนะครับ แต่บางครั้งก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากใช้โหมดง่าย ก็สามารถเซต macro อย่างที่ผมสอนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า ถ้าผมยิงแล้วเนี่ย การปฏิปต่อของมันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมไปนะครับ นี่นะครับผมปึ๊บ เห็นไหมครับผม มันสามารถยิงได้ต่อเลยนะครับผม สายนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ มันต้องขยับอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเวลาขยับอ่ะ มันจะสามารถทำให้เรากด F ได้นะครับผม เห็นไหมครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองยิงแบบไม่พูดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองยิงให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ โอเค นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ไป ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าจังหวะที่เรากดแท็บใช่ไหมครับ เราต้องยกปล่อยด้วยนะครับผม เนี่ย อย่างเรากดท่านี้นะครับผม ปึ๊บ เห็นป่ะ เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ยกเลยนะครับ มันจะไม่ค่อยยิง F ออกไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ลองไปเล่นแล้วก็ลองปรับดูกันนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะถนัดไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรง skill ความสามารถพิเศษของผมเนี่ยผมก็ตั้งไว้แบบนี้นะครับตามนั้นเลยนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยละกันนะครับผมสายอินทรีสุริยันนะครับวิธีการ set macro ก็สอนไปหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเดอะเงาะ Channel นะครับชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน bye bye จุบจุบ